มาดิ
มาดิ
มาดิ เนี่ย
มาดิ
อยากโดนอะมาดิ
เอออย่างเงี้ยสมองไหลอะเคยเห็นเปล่าคนสมองไหลอะ
น้ำตาไหลก็พอแล้ว
เจ็บตาเลย
น้ำตาไหลก็เกินพอ
เอาไงพูดมาดิ
ก็ไม่ไงหรอกพวกนายอะถอยไป
มึงน่าหาเรื่องเหรอ
เออหาเรื่องพอดีว่าอยากมี story นะ
เอาไง
เฮ้ยผลักทำไมอ่ะ
เอาไงมี วิ่งหาเอา
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย ว้ายว้าวว้าว
เสียงอะไรอ่ะ เหมือนคนทะเลาะกันเลย
เฮ้ย ว้าวว้าว
เฮ้ยเพื่อนต่อยกัน ทำไงดีเนี่ย
วิธีห้ามเพื่อนทะเลาะกัน เข้าไปห้าม อือหือเค้กน่ากินมากเลยอ่ะ นานๆทีจะได้ออกมาเที่ยว ใครโทรมาเนี่ย ฮัลโหลค่ะพี่นา
ฮัลโหลบัว เรื่องใหญ่แล้วตอนนี้เพื่อนผู้ชายในห้องพวกเราอะมันทะเลาะกัน ต่อยกันใหญ่เลย ฮะ เข้าไปห้ามเลยเหรอ โอเค เฮ้ยทุกคนทุกคนหยุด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 อย่าทะเลาะกัน เฮ้ยอย่าทะเลาะกันทุกคนทุกคนหยุดอย่าทะเลาะกันนะ
มา
ฟ้องครู
โอ้ยไอ้พวกนี้เนี่ย ไม่ได้ผลละโอ้ย
โอ้ย แล้วใครโทรมาอีกเนี่ย พี่นาอีกแล้ว มีอะไรอีก
บัว ไม่ได้ผลเลยอะทำไงดีอะ
ฮะ ยังไม่หยุดทะเลาะกันอีกเหรอ งั้นก็ไปฟ้องครูเลย
ฟ้องครูใช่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 
ฟ้องครูจบแค่นี้นะไปกินก่อน โทรอย่างนั้นแหละโอ้ยตายตาย
ครูคะ ครูคะครู ครูผู้ชายอะค่ะห้องพวกเราอะมันต่อยกันครูช่วยไปห้ามมันหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลย หยุดหยุดได้แล้ว
ครูมา ออกไปดิ
ทุกคนครูมาแล้วนะหยุดเลยถ้าพวกเราไม่หยุดอะคุณจะตัดคะแนนแล้วนะใช่ไหมคะครู
ใช่
เห็นไหมครูบอกแล้ว ได้ยินไหมว่าครูจะตัดคะแนนได้หมดเลย
หักคะแนน
หักคะแนนหักคะแนนไอ้ หัวคะแนน
ฟ้องครูตั้งแต่ที่แรกก็จบ เฮ้ย ยังไม่เจอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย
อ่าได้
ใจเย็น
แกล้งบอกพ่อแม่เพื่อน
โอ้ยไม่ได้ผลอีกแล้วอะ
อืม
ฮัลโหลบัว มันเกือบจะได้ผลแล้วแต่มันไม่ได้ผลอ่ะ
ฮะ ยังไม่ได้ผลเหรอ งั้นก็บอกพ่อแม่ว่ามาหาเลย
ฮะ ให้บอกว่าพ่อแม่พวกมันมาเหรอ อ๋อ โอเคโอเค
โอ้โห
ทุกคนทุกคนแม่จะมาแล้ว
แม่เราไม่มาหรอก
ส่วนแม่เราไปทำงานไม่มาหรอก
แม่เราไม่ห้ามหรอกรู้จักแม่เราได้ไงมุกนี้มันเชยแล้ว
จริงๆไม่ได้โกหกเดี๋ยวเดี๋ยวเราโทรหาแม่เธอเลย
มีเบอร์ด้วยเหรอ
เข้าไปมีเรื่องด้วย
โอ้ยต้องรีบหาบัว
น่ากินมากเลยอ่ะ จัดเลยรออะไร ตลอดอ่ะคนนี้อ๋อ มีอะไรอีก
บัว ไม่ได้ผลเลย ไอ้พวกนี้มันผลักฉันออกมาเนี่ย
ฮะ มันผลักเธอเลยเหรอ งั้นต้องเจอไม้นี้ ไปทะเลาะกับมันด้วยเลย
ให้เข้าไปมีเรื่องด้วยเนี่ยนะ โอ้ย เอาจริงดิ
เอาเลยเอาเลยเอาหน้า เราเชื่อว่าเธอทำได้ ตอนนี้ เลิกยุ่งกับเรานะขอกินก่อน
โอเค ต้องหาอุปกรณ์ป้องกันตัวก่อน หยุดนะทุกคน อย่า หยุดนะทุกคน
โอ้ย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 ไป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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
อย่า หยุดเดี๋ยวนี้ โอ้ย เหนื่อยมาก วิธีนี้ได้ผล อ้าว ไปทะเลาะกันตรงนู้นอีกแล้วเหรอ
แกล้งผีเข้า
โอ้ ไม่รายการละ
อะไรอะ
บัว ไม่ได้ผล มันหนีไปทะเลาะกันที่อื่นอีกแล้วอะ
ยังไม่จบอีกเหรอ งั้นรอบเนี้ยแกล้งผีเข้าเลย เอาให้มันช็อกเลยพี่นา
ให้แกล้งผีเข้าเหรอ
เชื่อหนู work work work
เออโอเคโอเค ยังไม่มีใครหยุดเลยเหรอ หรือว่าเราจะสั่นเบาไป
อ๋อคนจะต่อยแล้ว
เฮ้ยหยุด มาดูอะไรนี่ ผีเข้าหรือเปล่าวะ
เฮ้ย
เมายาเปล่า
เมื่อไรจะหยุดทะเลาะกัน
โอ้ยอย่าลีลาไป
จะออกไม่ออก
ไม่ออก
กูไม่ออก ออกไปแล้วกูจะอะไรแดกได้มันอยากลองดีว่ะ
โอ๊ย เจ็บโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอย่าทำดิ
เฮ้ยกระถาได้ผลว่ะ
เดี๋ยวก็บอกแล้ว
เฮ้ย มาต่อยกันต่อมา
มา
ไม่ต้องห้าม
โอ๊ย ไม่ได้ผลน่ะ บัว ไม่ได้ผลเลย
อะไรอะ ยังไม่จบกันอีกเหรอ งั้นถ้าห้ามไม่ได้อะปล่อยมันทะเลาะกันไปเลย
ไม่ต้องห้ามเลยเหรอ โอเค เหนื่อยละ แค่นี้นะ
ไม่ห้าม ไม่ห้ามคนหน่อยวะ
คู่จิ้น
ฮะ พวกนี้ไม่ห้ามก็ไม่หยุดจริงๆเลยนะ บัว ไม่ห้ามมันก็ไม่หยุดกันเลย
ยังไม่จบอีกเหรอ งั้นตรงนี้ไหมพี่นา จับจิ้นมันเลย จับจิ้นมัน
ฮะ จับจิ้นเลยเหรอ เอาเป็นใครดีอะ
คู่ไหนเหรอ อืมไตตันกับรุดไหม คอยดูคู่นี้อกแตกตายแน่
รถกลับไตตันใช่ไหม
work อะหนู work ว่าหนู work นะ สู้ๆพี่นา
โอเค เสร็จฉันแน่
ว้า
คิดอะไรกันปะเนี่ย โอ้ย หวานเชียว
เฮ้ยเหมือนกับเขาเป็นคู่จิ้นกันแล้วอ่ะเออว่ะ
ฟินมากมันฉากในซีรีส์เกาหลีเลยอ่ะ
โอ้ยโอ้ยอะไรวะ โอ้ย มา
อ้าวเฮ้ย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 อะไรเนี่ย เฮ้ย
ยุให้ทะเลาะกัน อืม
ฮัลโหลบัวจิ้นอะไรล่ะมันก็ทะเลาะกันต่ออ่ะ
ฮะ นึกว่าจิ้นนี่มันจะได้ผล เอางี้แล้วกันก็ยุให้มันทะเลาะกันไปเลย อยากทะเลาะกันนักใช่ไหม ก็ ก็ปล่อยมันเลยยุมันเลย
ฮะ ยุให้ทะเลาะกันเลยเหรอ โอเค ได้ เอาเลยทุกคนต่อยกันเลยเอ้ยงั้นแหละเอาเลยเนี่ยซ้ายขวาหมัดซ้ายหมัดขวาต่อยกันเลยอย่าหยุดนะเนี่ยใช้เท้ากันด้วยสิใช้กันเป็นหรือเปล่าเอาเลยอย่าหยุดเอองั้นแหละไปอย่างนั้นแหละถูกเลยเอามีอะไรแค่นี้เองเหรอเอาอีกดิเอาอีกเออหักคอกันไปเลยอย่างนั้นแหละถูกต้องเอออย่างนั้นแหละ ทำเออ จัดไป แก เอาอีกเอาอีกกระทืบโอ้ ยหนักขึ้นเรื่อยๆแล้วว่ะ อุ้ยรอดเฮ้ย บัวบัว
ไลฟ์สดประจาน
บัว หนักกว่าเดิมต่อยกันเละเลย ทำไงต่อ
เละเลยเหรอ งั้นเอางี้แล้วกัน ก็ไลฟ์สดประจานไปเลยที่น่าอยากทะเลาะกันดีนักใช่ไหม ไลฟ์สดเลย
ไลฟ์สดประจานเลยเหรอ โอเค นี่นะคะ เด็กนักเรียนนะคะสี่คนนะคะทะเลาะกันไม่หยุดเลยค่ะทุกคนอ่ะคอมเมนต์กันมาหน่อยนะคะว่าเชียร์คู่ไหนกันนะคะนี่สองคนนี้นะคะไตตันกับรุทค่ะและ เจมีกับออสการ์ค่ะนี่นี่นะคะแชร์กันไปเลยค่ะเป็นพฤติกรรมของเด็กที่ไม่ดีนะคะเนี่ยเห็นไหมคะนี่ใส่ชุดยูนิฟอร์มนักเรียนนะคะมาต่อยกันหน้าโรงเรียนนะคะแบบนี้ไม่ดีค่ะทุกคนแชร์กันไปเลยค่ะเยอะๆเลยค่ะ อุ๊ยออกไป
ออกไป
ไปต่อยกันสิแน่จริงก็ไปต่อยกันต่อยอ้า โทรศัพท์ กว่าจะไปแย่งโทรศัพท์กลับมาได้แทบแย่ ขอบัวก่อน ฮัลโหลบัว ไม่ได้ผลเลย ทำไงดี ได้ คุยกันด้วยเหตุผล ได้เลย
โอ้ย เหนื่อยตายว่ะ
เป็นไงล่ะเหนื่อยกันเลยใช่ไหม
เหนื่อยดิ
แต่มันดีนะ
เห็นไหมทะเลาะกันอะมันได้อะไรมันไม่มีประโยชน์อะไรเกิดขึ้นเลยเจ็บตัวเสียเวลาเนี่ยมันภาระต่อสังคมอีกถ้าทะเลาะอะไรกันอะก็คุยกันด้วยเหตุผลดิ ไม่ใช่มาใช้ความแรงกันแบบนี้ ปรับเข้าหากันคุยกันทีละนิด เดี๋ยวก็เข้าใจกันเองอะ
บอกเลยไม่ไม่
โอ้ย จะหาเรื่องมาถึงวันหลังอะ
ถ้าพวกเธอไม่อยากให้ฉันเอาเรื่องนี้ไปบอกพ่อแม่พวกเธออะ ก็คือดีกันซะ
โอ้ไม่คนเดียวมันเลย มาหาเรื่องเราก่อน
ได้ได้หาเรื่อง
ได้เร็ว
มันมาหาเรื่องเราก่อน
หยุด
มันหา
มันใช่ไหมพี่น่า
หยุดเลยผิดทั้งคู่อ่ะขอโทษเร็ว
ขอโทษกันดิ
ขอโทษดิ
ขอโทษดิ
เราขอโทษก่อนดิ
หยุดขอโทษพร้อมกัน หนึ่งสองสาม
ขอโทษ
แล้วก็กอดกันด้วย ไม่ใช่
เฮ้ย
กอดกันสิทะเลาะกับฝั่งไหนก็กอดฝั่งนั้น ไม่แกกอดนู้น กอดกัน เห็นไหมสร้างมิตรก็ดีกว่าสร้างศัตรู
เจอเจอข้างนอกนะต่อยแน่
เอาดิเอาดิไอ้ปากแตก
ข้างนอก
แน่จริงว่าพรุ่งนี้เจอดีนี่
ฟันถูก
ไม่รู้เรื่อง
ต่อยดิ
ไม่รู้เรื่องทิมเดี๋ยว
ได้ยินหมดนะ
พวกเราพูดว่าพวกเราจะเล่นเกมวันไหนวันนี้
ใช่ใช่ใช่จะเล่นเกมกัน
ใช่ใช่
โอ้ย ไปกลับบ้านทะเลาะกันจะเลิกเรียนหมดแล้วเนี่ย
เมื่อกี้ที่พูดไปอ่ะเราเล่นนะเว้ย
เออเออขอโทษแล้วกันไปไปมีไปไป
เดี๋ยวเจอนะ
กลับสถาบันเราเดือไป
นี่ก็สิ้นเรื่อง บัว การใช้เหตุผลอะได้ผลจริงๆนะแต่ทำไมยอมบอกแต่แรกอะ ฉันเหนื่อยจะแย่เลยรีบกลับมาได้แล้วเห็นไหมทิ้งฉันให้เจอปัญหาคนเดียวอะ โอเคกลับดีๆนะแก
ไม่ใช่จากทำแบบนี้เป็นแบบนี้ได้ไหม
สองสาม
นี่จะเห็นหมดแล้วนะว่ารู้ไว้เราเป็นเราคบกันมาสามสามปีแล้วคลิปแรก
ผมเพิ่งอายุสองปีเองนะ
ผมเพิ่งอายุสองปี
แบบนี้ไม่ออกมาเก็บนี่ไปก่อน เริ่ม
<laughs>